ราชกุมารสิทธัตถะยังทรงพระเยาว์ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาหาความสำราญในชีวิตของพระองค์ มีแต่มเหสีเท่านั้นจะช่วยพระองค์ได้พะยะค่ะมหาราช
อืมกหกรุทายี เจ้าพูดได้ถูกต้องแล้ว ยโสธราทำหน้าที่ได้ดี แต่ว่า
ทรงประทานอภัยด้วย พระนางไม่อาจทำให้พระองค์มีความสุขยิ่งหญิงสาวเพราะพระนางไม่เย้ายวนอีกต่อไปแล้วพะยะค่ะองค์มหาราช
เจ้าหมายความว่ายังไงกันอธิบายให้ข้าฟังที
มหาราชพระนางไม่สามารถให้ความสุขแก่พระองค์ได้เพราะว่าพระนางแพ้ท้องนางกำลังจะเป็นแม่คนแต่ราชกุมารทรงเป็นคนอ่อนไหวนางไม่อาจให้ความสุขแก่พระองค์ได้แม้ใจปรารถนา แต่ว่านางไม่อาจทำได้เท่าที่หญิงสาวแรกรุ่นจะกระทำพะยะค่ะ
ข้าเข้าใจ แล้วข้าควรทำยังไงดีไหนเจ้าลองบอกวิธีสิว่าข้าควรทำยังไง
ไม่ต้องทรงเป็นห่วงไปข้าพระองค์จะจัดการให้เองพะยะค่ะ พระองค์ทรงวางใจได้เลย
อืมข้าเป็นห่วงเขาตลอดมาการุทายี ก็มีแต่เจ้าเท่านั้น ที่จะช่วยข้าในเรื่องนี้ได้ ช่วยทำอะไรสักอย่าง ที่จะทำให้จิตใจเขาสงบลงสิ หาวิธีสิ
มหาราช อย่าได้ทรงวิตกไปเลย ข้าพระองค์จะทำบางอย่างให้ราชกุมารจิตใจสงบลง
อืม
มหาราช เรามีสาวใช้อยู่มากมาย กระหม่อมจะทำการคัดสรรสาวงามไปถวายแด่องค์ราชกุมาร ราชกุมารก็จะทรงลืมทุกอย่างได้เองเมื่อได้อยู่กับพวกนาง มหาราชวางพระทัยได้เลย
อืม อืม มหาราณี จะไปเรียกยโสธรา ให้มาคุยกับเราหรือยัง
เรียกแล้วเพคะ
แม้จะมีสาวงามอย่างยโสธราอยู่ใกล้ๆสิทธัตถะก็ไม่อาจสงบจิตใจได้เลย เฮ้อ ข้าละอดหัวไม่ได้จริงๆ
เพคะ หม่อมฉันก็กลัวจริงๆ เขายิ่งทุกข์ทรมาน ยโสธราเองก็เป็นทุกข์
ข้าพยายามทำให้เขามีความสุขแต่ถึงกระนั้น เขาก็ยังรู้สึกสิ้นหวัง เหมือนนกน้อยในกรงทอง
เขาบอกพระองค์อย่างนั้นเหรอเพคะว่ารู้สึกเหมือนนกน้อยในกรงทองน่ะ
ยโสธราบอกข้า
มหาราชแล้วจะทรงทำยังไงต่อเพคะ
เออ บางครั้งข้าก็อดห่วงไม่ได้ ว่านกจะอยู่ในกรงได้อีกนานแค่ไหนกัน
มหาราชอย่าตรัสเช่นนั้นสิเพคะ ไปเกลี้ยกล่อมลูกที อย่าให้ลูกเราเป็นแบบนี้เลย
มหาราช พระนางยโสธารามาเพคะ
ถวายบังคมพระบิดา ถวายบังคมพระมารดา
อืมจ้ะ
อืม ยโสธรา เรากำลังหาทาง ช่วยให้เจ้าหายกังวลใจ เราเห็นเจ้าเหมือนลูกสาวคนหนึ่ง มีอะไรทุกข์ใจบอกพ่อได้เลย
เพคะพระบิดา
ข้าเองก็เข้าใจ ว่าเจ้าคงจะลังเล ว่าควรจะพูดเรื่องนี้กับเราดีไหม เราไม่อาจจะทนเห็นความไม่ยุติธรรม เกิดขึ้นแก่ใคร ในราชวงศ์ได้หรอก เราถึงอยากให้เจ้าเนี่ย พูดออกมาอย่างเปิดอก เกี่ยวกับการกระทำของเขา ที่มีต่อเจ้า พูดออกมาสิเรายินดีจะช่วย
พระบิดา คือ หม่อมฉัน
พูดมาสิ พูดเถอะ มหาราชเป็นห่วงลูกมากนะยโสธรา
ราชกุมารทรงทิ้งหม่อมฉัน ไว้บนเตียงเพคะ และจากไปที่อื่นทุกคืน พระองค์น่ะ ทำตัวเหมือนทรงหลุดไปอีกโลกหนึ่งเลยเพคะ
แล้วเขา เคยเปิดอกพูดกับเจ้าบ้างไหมบอกพ่อสิ
เขาเคยบอกหม่อมฉัน แค่ครั้งเดียวว่าทรงรู้สึกเหมือนเป็นนกอยู่ในกรงเพคะ
เออ
หม่อมฉัน ขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมเพคะ แต่พระองค์ อาจจะไม่ชอบฟังก็เป็นได้
ไม่เป็นไรหรอกยโสธรา จะพูดมาได้เลย เราพร้อมจะทำทุกอย่าง ที่มันเป็นความสุขของเจ้าพ่อพร้อมจะทำ
หม่อมฉันรู้สึกว่ามันผิดที่จะฝืนใจยึดใครเอาไว้ หม่อมฉัน อยากจะให้อิสระแก่พระองค์ หากว่าพระองค์น่ะ ได้อยู่โดยไม่มีพันธนาการใดๆ พระองค์น่ะ อาจจะใช้ชีวิต เหมือนคนปกติได้
ได้เลย ข้าจะทำทุกอย่างตามที่เจ้าขอมา แต่เจ้าต้องเลิกกังวล ข้ารู้ดีว่าเจ้าน่ะ เป็นคนกล้าหาญ นันทาอยู่ไหนเลยเนี่ยฮะนันทา นันทา
เพคะพระบิดา
ฟังนะลูกพ่อ พวกเราทุกคน ต้องช่วยกันทำให้พระพี่นางมีความสุข จงพานางไปที่ห้องและดูแลนางให้ดีด้วยนางต้องการอะไรก็หาให้
เพคะพระบิดา ไปเถอะเพคะ
มหาราชเพคะ จิตใจของพระองค์เต็มไปด้วยความกรุณา พระองค์ดูแลเอาใจใส่พวกเราทุกคน
แผนของเราน่ะสำเร็จแล้ว ตั้งแต่วันที่สิทธัตถะได้พบชายชราคนนั้นเขารู้สึกไม่เป็นสุขทีนี้ เราก็ต้องแปลงเป็นคนป่วยสิ
ข้าจัดการเองก็แล้วกันนะนี่คือขั้นที่สอง นี่เป็นความเจ็บปวดข้าจะทำหน้าที่นี้เอง สิทธัตถะนะ เขาจะได้รู้สึกถึงความโศกเศร้าแน่แน่ คอยดูสิ
ชนะหยุดก่อน หยุดรถก่อน ดูสิเขาเป็นมนุษย์ ทำไมเขาถึงต้องทุกข์ทรมานแบบนั้นด้วยเขาเป็นอะไรเหรอชนะ
ราชกุมารพระองค์ทรงถามกี่คำถามแน่ชีวิตคนมีหลายขั้นตอน และนั่นก็คือชีวิตอีกแบบหนึ่งที่พระองค์ทรงพบเห็น
นั่นไม่ใช่คำตอบของคำถามข้าเลย
พระเบื้องบนได้สร้างความทุกข์ทรมานไว้ในชีวิตมนุษย์ร่างกายของมนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาด้วยองค์ประกอบทั้งห้า คือหูตาจมูกลิ้นและกาย ทุกส่วนล้วนมีผลกระทบเมื่อเกิดความทุกข์ ความทรมานเป็นเหตุ ทำให้ร่างกายน่ะเจ็บปวดทรมาน และนั่นคือความทุกข์ของชีวิตมนุษย์ที่เกิดมาในโลกนี้
และมีใครหลีกหนีความทรมานเหล่านั้นได้หรือเปล่า
หม่อมฉันไม่ทราบพะยะค่ะ
เจ้าต้องตอบคำถามของข้านะชนะ
มีคนกล่าวไว้ว่า ถ้าเราสามารถเอาชนะจิตใจได้เราก็จะควบคุมจิตใจได้ แต่ถ้าหากส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายไม่ร่วมมือด้วยจิตใจก็จะเกิดปัญหาได้นะพะยะค่ะ และยากแก่การควบคุม
เราควบคุมความเปลี่ยนแปลงทางร่างกายไม่ได้เลยอย่างนั้นเหรอ เราทุกคน ต้องประสบความทุกข์ทรมานนี้ด้วยอย่างนั้นเหรอ
พะยะค่ะ ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้แต่ผู้ที่สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้านั้น จะสามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานได้พะยะค่ะ
เราได้สั่งห้ามเด็ดขาดแล้ว ไม่ให้ราชกุมารทรงโศกเศร้าและเป็นกังวลด้วยภาพอันน่าสมเพช และทำไม เรื่องแบบนี้มันถึงเกิดขึ้นอีก
พวกกระหม่อมได้เตรียมทุกอย่างตามพระราชโองการของพระองค์แล้วพะยะค่ะ
ไม่เลย พวกเจ้าละเลยหน้าที่ ถ้าหากพวกเจ้า มีความรับผิดชอบ ราชกุมารจะเห็นภาพอย่างนี้ได้ยังไงกันเจ้าขัดราชโองการ
องค์มหาราชพวกกระหม่อมจะขัดพระราชโองการของพระองค์ได้ยังไงพะยะค่ะ
ถ้าชายเปลือยคนนั้นไม่โผล่มาข้างทาง ราชกุมารก็คงจะไม่ต้องเศร้าใจอย่างที่เป็นอยู่ในเวลานี้หรอก
เชื่อข้าพระองค์เถิดพะยะค่ะเราพยายามอย่างถึงที่สุดแล้วไม่ให้ราชกุมารได้ทอดพระเนตรภาพอันสลดเหล่านั้นแต่ทว่าเออ
แต่อะไรกัน เจ้าเป็นหัวหน้าคณะข้าราชบริพาร เจ้าไม่น่าจะปล่อยให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นมาได้เลย
มันเหมือนกับพระเจ้าต้องการให้ราชกุมารได้เห็นชายชราให้พระองค์ได้เห็นความทุกข์ยากของชีวิตมนุษย์พะยะค่ะพระองค์
เจ้าบกพร่องในหน้าที่ยังจะไม่น่าโทษพระเจ้าอีกอย่างนั้นเหรอ ข้าสั่งพวกเจ้าแล้วว่าไม่ให้เหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้น แค่เวลาไม่เท่าไหร่ทำไมถึงไม่เตือนประชาชนให้ดีทำไมเจ้าไม่ระวังกันให้ดี ข้าไม่ได้สั่งอะไรที่มันยากเย็นเลย ที่พวกเจ้าจะทำไม่ได้ เรื่องเพียงแค่นี้ยังทำไม่ได้แล้วจะไปทำอะไรกัน
วางพระทัยเถิดพะยะค่ะ เหตุการณ์เช่นนี้จะไม่เกิดซ้ำขึ้นอีกแน่นอนพะยะค่ะ
ข้าเริ่มกลัวสถานการณ์อย่างนี้ซะแล้วมีมาตรการไหนที่มันจะพอแก้ไขได้บ้างล่ะบอกมาสิ
กราบทูลมหาราชถ้าทรงคิดว่าเป็นความละเลยในหน้าที่พวกเราขอได้โปรดทรงลงพระอาญาด้วยเถิดพะยะค่ะ
การลงโทษพวกเจ้าน่ะ ไม่ได้ช่วยทำให้ราชกุมารคลายความโศกเศร้าลงได้เลยวิธีอื่นมีไหม
มหาราชโปรดรับสั่งว่าจะให้พวกเราทำยังไง
ทำทุกอย่าง ที่อยู่รอบตัวราชกุมารให้มันสวยงามยิ่งขึ้นสิ จิตใจของเขาจะได้รู้สึก มีความเบิกบาน เขาจะได้ชื่นชม และหลงไหลในความงาม
พะยะค่ะข้าพระองค์จะรับไปจัดการเอง
ถ้าเขาต้องเจออะไรที่น่าสมเพชอีก พวกเจ้าทุกคน จะต้องรับผิดชอบในความผิดครั้งนี้
พวกกระหม่อมพยายามอย่างที่สุดไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีกพะยะค่ะ
อืม พวกเจ้าแยกย้ายกันไปได้แล้ว
ชนะหยุดก่อน ชนะ นั่นใครกันนะ
เขาป่วยทุกข์ทรมานด้วยโรคร้าย
ทำไมต้องทุกข์ทรมานด้วยโรคร้ายด้วยล่ะ
เป็นหนึ่งในปัญหาทางโลกนะพะยะค่ะ มนุษย์เกิดมาต้องชดใช้กรรม กรรมที่ติดตัวมาจากชาติปางก่อนเป็นบาปจากชาติที่แล้วนะพะยะค่ะ
บาป บาปคืออะไรเหรอ
บาปก็คือสิ่งที่มนุษย์ไม่ควรทำอย่างเช่นการทำร้ายผู้อื่นก็ถือเป็นบาป การฝืนกฎธรรมชาติก็ถือเป็นบาปเป็นกรรมชั่ว แต่การทำดีต่อผู้อื่นถือเป็นกรรมดี การไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนทั้งกายวาจาใจก็ถือเป็นกรรมดี การเชื่อฟังผู้อาวุโสก็ถือเป็นกรรมดี
ทำไมมนุษย์ไม่ทำตามกฎง่ายๆเช่นนี้ล่ะ จะได้ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอีกต่อไป